ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อหลายคนน่าจะเคยได้ยินแต่ก็อาจจะยังเอ๊ะๆสงสัยกันอยู่คำว่าพุทธวจนะเนี่ยครับ ตกลงว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วมันเหมือนหรือว่าต่างจากพระไตรปิฎกที่เราคุ้นเคยกันมากกว่ายังไงบ้าง วันนี้เราก็มีข้อมูลหลากหลายเลยครับ ที่จะมาลองคุยแคะกันดู มีทั้งจากเอ่อเว็บบอร์ดอย่างพันทิปนะครับ มุมมองจากข่าวในไทยรัฐออนไลน์ แล้วก็มีเนื้อหาที่เข้มข้นมาก ๆ จากหนังสือธรรมะอย่างงานของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอประยุตโต แล้วก็มีหนังสือหลักกรรมฐานของมจรด้วย ไปจนถึงข้อมูลจากเอ่อแหล่งที่เผยแพร่แนวทางพุทธวจนะโดยตรงเลย อย่างมูลนิธิพุทธโฆษและก็วัดนาป่าพง เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลยนะครับ ว่าพุทธวจนะคืออะไรทำไมถึงมีแนวคิดที่แบบเน้นศึกษาเฉพาะส่วนนี้ แล้วมันไปสัมพันธ์กับพระไตรปิฎกทั้งเล่มยังไง มีแนวปฏิบัติอะไรที่น่าสนใจบ้าง ลองมาแกะรอยเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับ เริ่มต้นง่ายๆก่อนเลยครับคำว่าพุทธวจนะเนี่ย ความหมายจริง ๆ มันคืออะไรครับ
โดยตรง อันนี้คือจุดเน้นสำคัญเลยนะคะ เป็นการย้ำว่านี่คือคำสอนแบบดั้งเดิม original จริง ๆ ที่เอ่อเชื่อกันว่าไม่มีการตีความหรือว่าแต่งเติมเข้ามาภายหลัง ซึ่งคำสอนเหล่านี้แน่นอนว่าก็ต้องรวบรวมมาจากคัมภีร์หลักของเราก็คือพระไตรปิฎกนั่นเองค่ะ มีประเด็นสำคัญที่ในข่าวไทยรัฐเขาชี้ไว้เหมือนกันนะคะว่า พุทธวจนะเนี่ยมันเป็นชื่อเรียกตัวคำสอน ไม่ใช่ชื่อนิกาย หรือว่าชื่อของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ
อ๋อครับครับ เข้าใจประเด็นเรื่องชื่อแล้ว ทีนี้มันมีคำถามน่าสนใจในพันทิปครับ เขาถามว่าทำไมถึงต้องเน้นศึกษาเฉพาะพุทธวจนะด้วยล่ะ คนตั้งกระทู้เขาก็ให้เหตุผลทำนองว่า มันเหมือนเป็นทางลัดทำให้แบบเข้าใจง่ายตรงประเด็น ไม่ต้องเสียเวลาไปกับส่วนอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ใช่คำตรัสโดยตรง
อืม ใช่ค่ะ ถ้ามองจากมุมของผู้ที่เลือกศึกษาแนวทางนี้นะคะ ซึ่งก็สะท้อนอยู่ในกระทู้พันทิปที่เราดูกันมา เขาก็จะมองว่าการโฟกัสไปที่พุทธวจนะเนี่ย มันทำให้เข้าถึงแก่นธรรมสำคัญสำคัญได้โดยตรงเลย อย่างเช่นเอ่ออริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท ไตรลักษณ์ หรือว่าขันธ์ห้า
เพราะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เอง
ใช่ค่ะ เพราะพระองค์ตรัสเรื่องเหล่านี้ไว้ชัดเจน แล้วก็ตรัสซ้ำๆในพระสูตรต่างๆ เยอะมาก
เหมือนกับว่าพอเป็นคำสอนตรงๆ มันเคลียร์กว่า ไม่ต้องผ่านการตีความหลายชั้นใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มุมมองนี้ก็จะเชื่อว่าคำสอนที่มาจากพระโอษฐ์โดยตรงเนี่ยมีความสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็สอดคล้องกัน ไม่ขัดแย้งกัน มันก็จะช่วยลดโอกาสที่จะเข้าใจผิดพลาดได้ เขาก็เลยมองว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องไปลงลึกในรายละเอียดปลีกย่อย ที่เอ่อมีการพัฒนาขึ้นมาภายหลังมากนัก
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับที่ว่าไม่ต้องลงลึก
อย่างเช่นเรื่องการจำแนกประเภทของจิตเจตสิกอย่างละเอียดมากๆในพระอภิธรรม หรือความหมายของคำว่าสังขารที่แตกแขนงไปได้หลายในมากๆค่ะ เพราะเขามองว่าเอ่อการไปลงรายละเอียดตรงนั้นอาจจะทำให้ซับซ้อนแล้วก็เสียเวลาไปจากเป้าหมายหลักคือการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ไปค่ะ
อ๋อครับเน้นความเรียบง่าย เข้าใจตรงๆนี่เองที่เป็นจุดเด่นหรือจุดดึงดูดของแนวทางนี้สินะครับ แต่มันก็นำไปสู่คำถามใหญ่ที่หลายคนก็ยังคาใจอยู่ แล้วก็มีคนถามในพันทิปด้วยเหมือนกันว่า สรุปแล้วเนี่ย พุทธวจนะกับพระไตรปิฎกมันคืออันเดียวกันหรือว่ามันต่างกันแน่ครับ
ค่ะ ก่อนจะตอบคำถามนั้นตรงๆนะคะ อาจจะต้องขอขยายความเรื่องพระไตรปิฎกให้ชัดขึ้นอีกสักนิดนึงก่อน เพราะว่าเป็นฐานที่สำคัญมากๆเลยค่ะ จากหนังสือรู้จักพระไตรปิฎกเพื่อเป็นชาวพุทธที่แท้ ของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอประยุตโตเนี่ย ท่านเน้นย้ำความสำคัญไว้ชัดเจนมากเลยนะคะ อย่างแรกสุดเลยคือ พระไตรปิฎกเป็นที่รวบรวมพระธรรมวินัยทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วก็บัญญัติไว้ เพราะฉะนั้นการศึกษาการรักษาพระไตรปิฎกก็เหมือนกับการรักษาพระพุทธศาสนาเอาไว้เลยค่ะ แล้วถ้าจะพูดให้ลึกลงไปอีกท่านเปรียบว่าเหมือนกับการรักษาองค์พระพุทธเจ้าไว้เลยทีเดียว
โอ้โห ขนาดนั้นเลยดิครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพระธรรมวินัยนี่แหละคือสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้ว่าให้เป็นศาสดาแทนพระองค์ หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว
เป็นเหมือนตัวแทนจริง ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วการมีอยู่ของพระไตรปิฎกทุกวันนี้ก็เป็นผลมาจากการสังคายนาหรือว่าการร้อยกรองคำสอน ครั้งแรกสุดเลยหลังพุทธปรินิพพานไม่นาน จุดประสงค์หลักก็เพื่อทบทวนแล้วก็รวบรวมคำสอนดั้งเดิมให้แม่นยำที่สุด ซึ่งอันนี้ก็คือจุดกำเนิดของแนวทางเถรวาทที่เน้นการรักษาคำสอนเดิมอย่างเคร่งครัดนะคะ นอกเหนือจากนั้นพระไตรปิฎกยังเป็นรากฐานของเอ่อทุกอย่างในพุทธศาสนาเลย ทั้งเรื่องการศึกษาที่เรียกว่าปริยัติ การปฏิบัติ แล้วก็การบรรลุผลหรือปฏิเวธเป็นที่มาของหลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิปัญญา แล้วก็ยังใช้เป็นมาตรฐานในการตรวจสอบความเชื่อหรือการปฏิบัติต่างๆ ด้วยค่ะ ว่าตรงตามแนวทางพุทธศาสนาหรือเปล่า
ฟังดูแล้วใหญ่แล้วก็สำคัญมากๆจริง ๆ ครับ แล้วโครงสร้างข้างในล่ะครับ เห็นว่าเนื้อหามันมหาศาลมาก
ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ สมเด็จท่านอธิบายว่าแบ่งเป็น สาม หมวดใหญ่ ๆ หรือ สาม ปิฎก ซึ่งปิฎกแปลตรงๆ ก็คือตะกร้านะคะ เหมือนเป็นที่เก็บรวบรวมคำสอน
อ๋อ ตะกร้าสามใบ
ใช่ค่ะ คิดภาพตามง่าย ๆ ก็คือตะกร้าใบแรก พระวินัยปิฎก อันนี้จะเน้นเรื่องกฎระเบียบข้อบังคับ หรือเหมือนเป็นคู่มือสำหรับพระภิกษุสงฆ์โดยเฉพาะเลยค่ะ ฉบับภาษาไทยมี แปด เล่ม ตะกร้าใบที่ สอง คือพระสุตตันตปิฎก อันนี้ใหญ่สุดเลยค่ะ มี ยี่สิบห้า เล่ม เป็นที่รวมพระธรรมเทศนาคำสอนที่พระองค์ตรัสกับบุคคลต่างๆ ในสถานการณ์ที่หลากหลาย ส่วนใหญ่จะมีเรื่องราวประกอบทำให้อ่านแล้วเข้าใจง่าย เห็นภาพชัดเจนขึ้น ซึ่งแนวทางพุทธวจนะก็มักจะเน้นเนื้อหาจากส่วนนี้มากเป็นพิเศษนะคะ
ครับ พระสูตรต่าง
ใช่ค่ะ พระสูตรต่างๆ แบ่งเป็น ห้า กลุ่มย่อยที่เรียกว่านิกาย คือทีฆนิกาย มัชฌิมนิกาย สังยุตตนิกาย อังคุตตรนิกาย แล้วก็คุถกนิกายค่ะ แล้วก็ตะกร้าใบสุดท้ายคือพระอภิธรรมปิฎก มี สิบสอง เล่ม อันนี้จะเป็นเนื้อหาวิชาการล้วนๆเลยค่ะ เป็นการวิเคราะห์สภาวะธรรมต่างๆ อย่างละเอียด เหมือนเป็นหลักธรรมเชิงปรัชญา เชิงจิตวิทยา ไม่ค่อยมีเรื่องราวบุคคลหรือเหตุการณ์เข้ามาเกี่ยวเท่าไหร่ รวมๆทั้งหมดแล้วฉบับมาตรฐานของไทยเรา ที่เรียกว่าฉบับสยามรัฐ มี สี่สิบห้า เล่ม เนื้อหาเยอะมากจริงๆค่ะ เขาประมาณกันว่ามีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
โอ้ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เยอะมากจริง ๆ ครับ โอเค พอเห็นภาพความใหญ่โตแล้วก็โครงสร้างคร่าวๆแล้ว กลับมาที่คำถามเดิมครับ ถ้าพระไตรปิฎกคือทั้งหมดนี้ ทั้ง สาม ตะกร้า สี่สิบห้า เล่ม แล้วพุทธวจนะที่คุยกันตอนแรก มันอยู่ตรงไหนในนี้ครับ
อธิบายแบบง่ายที่สุดนะคะ ก็คือพุทธวจนะ ก็คือส่วนที่เป็นพุทธพจน์ หรือคำตรัสโดยตรงของพระพุทธเจ้า ซึ่งแน่นอนว่ามันก็บรรจุอยู่ข้างในพระไตรปิฎกนั่นเองค่ะ การศึกษาในแนวทางพุทธวจนะก็คือความพยายามที่จะเอ่อคัดกรองหรือว่าโฟกัสไปที่เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อคำสอนจากพระโอษฐ์โดยตรง ตามความเชื่อแล้วก็ความเข้าใจของผู้ที่ศึกษาแนวทางนี้นะคะ ว่าเนี่ยแหละคือแก่นแท้ดั้งเดิมสุด
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าจุดนี้เองที่น่าสนใจมากๆ แสดงว่าตามความเข้าใจทั่วไปแล้วเนี่ย แม้แต่ในพระไตรปิฎกที่เรานับถือกันอยู่ ก็ได้ไม่ได้มีแค่คำของพระพุทธเจ้าล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นเป็นประเด็นสำคัญที่สมเด็จปอประยุตโตท่านก็ชี้ไว้ในหนังสือของท่านเหมือนกันนะคะ คือแม้ว่าเป้าหมายหลักของการสังคายนาครั้งแรกๆเนี่ยคือการรักษาคำสอนเดิมให้เป๊ะที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้วพระไตรปิฎกก็มีการรวบรวมเนื้อหาส่วนที่เป็นคำของพระสาวกองค์สำคัญสำคัญไว้ด้วยค่ะ
อ๋อ มีคำของพระสาวกด้วย มีตัวอย่างไหมครับ
มีค่ะ อย่างในพระสุตตันตปิฎกก็จะมีสังคีติสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่ค่อนข้างยาวนะคะ อันนั้นพระสารีบุตรเป็นผู้แสดงธรรมเอง หรืออย่างในพระอภิธรรมปิฎกคัมภีร์ที่ชื่อว่ากถาวัตถุ อันนี้ก็เป็นผลงานที่พระโมคคัลลีบุตรติสะเถระท่านรจนาขึ้นในการสังคายนาครั้งที่สามโน่นเลยค่ะ เพื่อชี้แจงข้อขัดแย้งทางความคิดในยุคนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าการเน้นศึกษาเฉพาะพุทธวจนะ มันก็เหมือนกับเป็นเอ่อปฏิกิริยา หรือเป็นความพยายามที่จะกลับไปหาเฉพาะส่วนที่เป็นคำของพระพุทธเจ้าจริง ๆ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตามความเชื่อของผู้ศึกษาแนวทางนี้นั่นเอง
ใช่ค่ะ มองแบบนั้นก็ได้ค่ะ ในขณะเดียวกันสมเด็จท่านก็ให้ข้อคิดไว้น่าสนใจนะคะว่าคัมภีร์รุ่นหลังๆที่ตามมา อย่างเช่นอรรถกถา
อรรถกถาคือคำอธิบายพระไตรปิฎกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำอธิบายขยายความพระไตรปิฎก แล้วก็มีฎีกา ซึ่งอธิบายอรรถกถาอีกที แล้วก็มีอนุฎีกาอีก แม้ว่าลำดับความสำคัญจะรองลงมาจากตัวพระไตรปิฎกโดยตรง แต่ท่านก็มองว่าคัมภีร์เหล่านี้เป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ ที่ช่วยให้คนรุ่นหลังอย่างเราๆเนี่ยสามารถเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้ง หรือว่าเข้าใจบริบทต่างๆ ของพุทธพจน์ในพระไตรปิฎกได้ชัดเจนมากขึ้น ไม่อย่างนั้นบางส่วนอาจจะเข้าใจยากมากๆเลยค่ะ
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจดีครับ คือมีทั้งแนวทางที่พยายามจะกลับไปหาแก่นเดิมที่สุดเลย กับแนวทางที่เอ่อใช้เครื่องมือช่วยอธิบายเพื่อให้เข้าใจชัดเจนขึ้น โอเคครับ พอเห็นภาพรวมความสัมพันธ์แล้ว ทีนี้ถ้าจะลงลึกไปที่การปฏิบัติบ้างล่ะครับ แนวทางพุทธวจนะเนี่ยเขามีการเน้นหลักปฏิบัติอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีการเน้นที่ชัดเจนมากค่ะ จากข้อมูลที่เรามีโดยเฉพาะจากหนังสืออานาปานสติ พุทธวจนะฉบับ หก ที่ทางมูลนิธิพุทธโคนเขารวบรวมไว้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าให้ความสำคัญกับการปฏิบัติอานาปานสติอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ
อานาปานสติก็คือการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช่ไหมครับ ทำไมถึงเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษครับ
ใช่ค่ะ คือการมีสติอยู่กับลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ที่เน้นเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าในหนังสือเนี่ยเขามีการอ้างอิงพุทธพจน์ไว้เยอะมาก ที่ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญค่ะ อย่างเช่น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ ก็ถือเป็นกายอย่างหนึ่งในบรรดากายทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการเจริญอานาปานสติก็เลยนับเนื่องอยู่ในการเจริญกายคตาสติด้วย
อ๋อ ลมหายใจก็เป็นกายอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ ส่วนที่ว่าทำไมถึงสำคัญมาก ในหนังสือได้รวบรวมพุทธพจน์ที่กล่าวถึงอานิสงส์ไว้เยอะเลยค่ะ เช่น บอกว่าเป็นธรรมที่ทำให้เกิดความสงบ เป็นธรรมอันประณีต เป็นการอยู่ที่เป็นสุข หรือสุขวิหาร สามารถกำจัดอกุศลธรรมที่มันฟุ้งขึ้นมาได้ทันที แล้วก็เอ่อการเจริญอานาปานสตินี้แหละ ที่จะทำให้หลักธรรมสำคัญอื่น ๆ มันบริบูรณ์ตามลำดับไปด้วย เช่น สติปัฏฐาน 4 โพชฌงค์ 7 แล้วก็วิชชาและวิมุตติ คือความรู้แจ้งและการหลุดพ้นนะคะ และที่สำคัญมาก ๆ คือ ท่านตรัสว่าเป็นทางตรงไปสู่การละสังโยชน์หรือกิเลสเครื่องผูกมัดกำจัดอนุสัยคือกิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ในสันดานลึกๆ แล้วก็เป็นเหตุให้ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ หรือกิเลสที่หมักดอง ซึ่งก็นำไปสู่เป้าหมายสูงสุด คือนิพพานได้โดยตรงเลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วเหมือนเป็นแกนกลางของการปฏิบัติทั้งหมดเลยนะครับ และวิธีปฏิบัติล่ะครับ มีขั้นตอนซับซ้อนไหม เห็นบางทีพูดกันถึง สิบหก ขั้น
ใช่ค่ะ มีการกล่าวถึง สิบหก ขั้นตอนที่ปรากฏในพระสูตรเลยค่ะ ในหนังสืออานาปานสติ พุทธวจนะฉบับ หก ก็สรุปไว้นะคะ แต่ถ้าจะให้จับหลักง่าย ๆ มันเป็นการฝึกที่ไล่ระดับไปค่ะ อาจจะแบ่งเป็นกลุ่มๆได้นะคะ กลุ่มแรกก็คือการรู้จักลมหายใจแบบเบื้องต้นเลย แค่รู้ว่าตอนนี้หายใจเข้าหรือออก ยาวหรือสั้น
ครับ แค่รู้ตัว
ใช่ค่ะ ขั้นต่อมาก็จะเป็นการรับรู้ที่ละเอียดขึ้น เช่นรู้พร้อมซึ่งกายทั้งปวง ก็คือรู้ลมหายใจ ตลอดสายตั้งแต่ต้นจนสุด หรือว่ารู้สึกถึงปีติถึงสุขที่มันเกิดจากความสงบนั้น จากนั้นก็จะเป็นขั้นการจัดการกับจิต คือรู้ทันความคิดปรุงแต่ง หรือที่เรียกว่าจิตตสังขาร แล้วก็สามารถทำความคิดปรุงแต่งนั้นให้มันระงับลงได้ทำให้จิตตั้งมั่น ปล่อยวางจากอารมณ์ต่างๆ
ควบคุมความคิดได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือการใช้สมาธิเป็นฐานในการเห็นธรรม คือเมื่อจิตสงบตั้งมั่นดีแล้ว ก็ใช้สติปัญญานั่นแหละค่ะ ตามเห็นความจริง ก็คือความไม่เที่ยง อนิจจัง ความจางคลายวิราคะ ความดับไม่เหลือนิโรธ แล้วก็ความสลัดคืนปฏินิสักคะ อยู่ตลอดเวลาที่หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากที่หนังสืออ้างพุทธพจน์ไว้นะคะว่า แม้เราจะทำอานาปานสติแค่ช่วงสั้นๆ แค่เพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวหรือดีดนิ้วเนี่ยค่ะ
แบบเดียวเองนะครับ
ใช่ค่ะ แค่นั้นก็ถือว่าไม่เหินห่างจากฌานหรือสมาธิขั้นสูง แล้วก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดาแล้วด้วยค่ะ
โอ้โห แค่ชั่วดีดนิ้วก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติแล้ว แสดงว่าเขาเน้นที่การทำบ่อยๆ ทำให้มันต่อเนื่องในชีวิตประจำวันได้ง่ายนะครับ แล้วในยุคนี้ถ้ามีคนสนใจจะศึกษาหรืออยากจะปฏิบัติตามแนวทางนี้เนี่ย มีเครื่องมือหรือว่าแหล่งข้อมูลอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายบ้างไหมครับ
โอ้ ปัจจุบันสะดวกมากเลยค่ะ มีการพัฒนาเครื่องมือแล้วก็รวบรวมข้อมูลไว้เยอะเลย อย่างแรกก็คือหนังสือชุดพุทธวจนะนี่แหละค่ะ ที่เขาคัดเฉพาะคำสอนจากพระโอษฐ์ในประเด็นต่างๆ มาเลย อย่างเล่มอานาปานสติที่เราคุยกันนี่ ก็เป็นเล่มที่ หก ในชุดแล้วนะคะ นอกจากหนังสือก็มีแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะ
มีแอปด้วย
ใช่ค่ะ มีแอป e-Tipitaka อันนี้ดีมากเลยค่ะ ใช้สืบค้นเทียบเคียงพระไตรปิฎกได้หลายฉบับเลย หรือถ้าจะเอาเฉพาะแนวพุทธวจนะ ก็มีแอปชื่อพุทธวจนะโดยตรงเลยค่ะ แล้วก็มีเว็บไซต์ที่เป็นแหล่งข้อมูลหลักๆ เลย เช่น วัดนับผะ ดอท คอม ของวัดนาป่าพง แล้วก็ บุทธโคสะ ดอท โอ อาร์ จี ของมูลนิธิพุทธโคน ซึ่งทั้งสองแห่งนี้จากข้อมูลในข่าวไทยรัฐออนไลน์ ก็ระบุว่าเป็นศูนย์กลางสำคัญในการเผยแผ่แนวทางพุทธวจนะในประเทศไทยเราเลยนะคะ ภายใต้การนำของพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลค่ะ
การเข้าถึงข้อมูลง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เห็นว่าแนวทางนี้เขาให้ความสำคัญกับภาษาเดิมคือภาษาบาลีด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ทั้งในหนังสืออานาปานสติที่อ้างถึง แล้วก็ในหนังสือของสมเด็จปอประยุตโต ก็มีการอ้างอิงหลักฐานในพระวินัยปิฎกนะคะ ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุเรียนพุทธวจนะด้วยภาษาเดิมของพระองค์ ที่เรียกว่าสักยนิรุตติยา ซึ่งก็เชื่อกันว่าหมายถึงภาษาบาลีนะคะ การรักษาภาษาบาลีไว้ให้แม่นยำที่สุด ก็เลยเป็นสิ่งที่แนวทางเถรวาทโดยรวมให้ความสำคัญมากๆ เพื่อรักษาความถูกต้องของคำสอนเอาไว้ค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้นอกจากการศึกษาคำสอนโดยตรง กับการปฏิบัติอานาปานสติแล้วเนี่ย มีการเชื่อมโยงหลักธรรมเหล่านี้ ไปสู่การประยุกต์ใช้ในด้านอื่น ๆ บ้างไหมครับ อย่างเช่นเอ่อการดูแลสุขภาพจิต
มีการนำไปเชื่อมโยงอยู่ค่ะ อย่างที่เรามีข้อมูลเป็นบทความวิชาการในฐานข้อมูลไทโจนะคะ มีการศึกษาเรื่องการนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้กับผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า
อ๋อ เรื่องซึมเศร้ากับพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ ในบทความเขามองว่าสาเหตุหนึ่งของความซึมเศร้าในมุมมองพุทธศาสนา อาจจะมาจากสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ห้านะคะ
นิวรณ์ห้าเครื่องกั้นจิตใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เครื่องกั้นความดีหรือเครื่องกั้นจิตไม่ให้สงบ ซึ่งก็มี ห้า ตัว คือกามฉันทะ ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส พยาบาท ความคิดปองร้ายไม่พอใจ ถีนมิทธะ ความหดหู่เสื่องซึมง่วงเหงา อุทธัจจกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยไม่แน่ใจนะคะ ซึ่งบทความก็ชี้ว่าหลักธรรมที่จะเข้ามาช่วยป้องกันหรือบำบัดได้ก็คือ การเจริญกรรมฐาน ซึ่งแน่นอนว่าอานาปานสติก็เป็นกรรมฐานกองสำคัญอันหนึ่งเลย แล้วก็มีการพิจารณาหลักไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตาให้เห็นว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยงนะ เป็นทุกข์นะ ไม่ใช่ตัวตนของเราจริง ๆ นะ รวมถึงหลักปรโตโฆสะ คือการฟังธรรมจากผู้รู้หรือกัลยาณมิตร แล้วก็ที่สำคัญมากๆอีกอย่างก็คือ การเจริญสติ หรือการฝึกให้รู้ตัวอยู่เสมอในปัจจุบันขณะค่ะ
อืม ดูเหมือนว่าทั้งการทำความเข้าใจคำสอน ไม่ว่าจะจากพุทธวจนะโดยตรง หรือจากพระไตรปิฎกและคำอธิบายต่างๆ เนี่ย กับการลงมือปฏิบัติจริง ๆ โดยเฉพาะการฝึกสติ ฝึกสมาธิ อย่างอานาปานสติ มันเกื้อหนุนกัน แล้วก็ไปด้วยกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถ้าจะลองสรุปภาพรวมจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้นะครับ พุทธวจนะก็คือคำสอนที่เชื่อกันว่าเป็นคำตรัสจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าโดยตรง ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในพระไตรปิฎกอยู่แล้ว การศึกษาแนวทางนี้ก็คือการมุ่งเน้นกลับไปที่แก่นคำสอนดั้งเดิมตามความเชื่อนั้น โดยมีอานาปานสติเป็นเหมือนหัวใจสำคัญของการปฏิบัติ และปัจจุบันก็มีทั้งหนังสือ แอป และก็แหล่งข้อมูลอย่างวัดนาภาพงศ์ที่ช่วยสนับสนุนการศึกษาตรงนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วก็จุดที่อาจจะอยากเน้นย้ำส่งท้ายนะคะ ก็คือ ไม่ว่าเราจะเลือกศึกษาแนวทางไหน จะศึกษาพระไตรปิฎกทั้งระบบเลย หรือว่าจะเน้นเฉพาะส่วนที่เชื่อว่าเป็นพุทธวจนะก็ตาม สิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ก็ยังคงเป็นการศึกษาทำความเข้าใจคำสอน หรือปริยัติให้ดีเสียก่อนนะคะ เพื่อให้การปฏิบัตินั้นถูกต้อง แล้วก็เป็นไปเพื่อการธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้สืบทอดต่อไป สมกับที่พระพุทธเจ้าทรงฝากฝังพระธรรมวินัยนี้ไว้ให้เป็นศาสดาแทนพระองค์ อย่างที่สมเด็จปอประยุตโตท่านได้ย้ำไว้อยู่เสมอนะคะ
ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันมีความหมายอย่างไรกับผู้ที่สนใจธรรมะในยุคนี้ เป็นคำถามทิ้งท้ายนะครับ เราอยู่ในยุคที่ข้อมูลธรรมะมันหาง่ายมากจริง ๆ ทั้งหนังสือ แอป คลิปเสียง คลิปวิดีโอ การบรรยายต่างๆ เต็มไปหมดเลย คำถามที่น่าจะลองชวนกันคิดต่อ อาจจะไม่ใช่แค่ว่าเราจะรู้อะไรเพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่เป็นคำถามที่ว่าเราจะนำความรู้ความเข้าใจที่เราได้มาเนี่ย ไม่ว่าจะจากแหล่งไหนก็ตาม มาปฏิบัติจริง ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร จะใช้เครื่องมือเหล่านี้มาขัดเกลาลดละกิเลส คือโลภะโทสะโมหะ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของการนับถือพุทธศาสนาของเราได้อย่างไร เพื่อให้ศาสนาไม่ได้อยู่แค่ในตำรา ในวัด หรือว่าในโลกออนไลน์ แต่อยู่ในเนื้อในตัวของเราแต่ละคนจริง ๆ ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่เอ่อสมเด็จปสมเด็จปอปิยุตโตท่านก็ให้ความสำคัญมากๆ เช่นกันครับ